สวัสดีครับวันนี้จะพามาทำความรู้จักและก็ชมความสวยของสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก นั่นก็คือสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับเศรษฐกิจในด้านการท่องเที่ยวของโลกเลยก็ว่าได้ สะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊านี้เริ่มเปิดให้บริการวันแรกก็คือวันที่ 24 ตุลาคม พ.ศ. 2561 เป็นสะพานที่มีลักษณะเป็นสะพานและอุโมงค์ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสร้างก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาค ด้วยการเชื่อมต่อฮ่องกงกับเมืองต่างๆในพื้นที่อ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกง และมาเก๊า ทำให้มีความสะดวกสบายในการเดินทางไปท่องเที่ยวในมาเก๊าและมณฑลกวางตุ้ง ทั้งยังผลักดันให้ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ นับเป็นสะพานและอุโมงค์ข้ามทะเลแห่งแรกในพื้นที่เกรเตอร์เบย์ ซึ่งสะพานได้ทอดยาวพาดผ่านมหาสมุทรจากเกาะเทียมที่สร้างขึ้นใกล้สนามบินนานาชาติฮ่องกง สู่เขตปกครองพิเศษมาเก๊าและเมืองจูไห่ของจีนแผ่นดินใหญ่ สะพานแห่งนี้มีความยาว 55 กิโลเมตร ซึ่งยาวกว่าสะพานโกลเด้นเกตของเมืองซานฟรานซิสโกถึง 20 เท่าเลยทีเดียว ถือเป็นสุดยอดสถาปัตยกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจ ว่ากันว่าเหล็กที่ใช้สร้างสะพานนี้มีมากพอที่จะสามารถสร้างหอคอยไอเฟลได้ถึง 60 หอเลยทีเดียว ทั้งยังมีการออกแบบให้ใช้งานได้นานถึง 120 ปี ซึ่งนานกว่าสะพานข้ามทะเลส่วนใหญ่ถึง 2 ทศวรรษ นับเป็นสิ่งก่อสร้างระดับ mega project สู่การเป็นแลนด์มาร์คอันโดดเด่นของฮ่องกงและพื้นที่เกรเตอร์เบย์อย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นการเดินทางจากสนามบินนานาชาติฮ่องกงสู่เมืองจูไห่ ที่แต่ก่อนเคยใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมง ก็จะลดเหลือเพียงประมาณ 45 นาทีเท่านั้น เมื่อใช้สะพานแห่งนี้ในการเดินทาง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในวันเปิดใช้สะพานเป็นวันแรกนะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้เดินทางไปเปิดสะพานแห่งนี้ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าการเดินทางของผู้นำจีนครั้งนี้ เป็นการกระตุ้นความเชื่อมั่นให้ประชาชนในช่วงที่จีนกำลังทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันก็อาจมีการบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจของจีนด้วย โครงการนี้จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายของประธานาธิบดีสีในการทำให้บริเวณที่เรียกว่า Greater Bay Area ซึ่งหมายถึงอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกง และมาเก๊า กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เพื่อแข่งขันกับเมืองท่าสำคัญของโลกอย่าง นครซานฟรานซิสโก นครนิวยอร์ก และกรุงโตเกียว เพราะจะช่วยย่นเวลาการเดินทางระหว่าง 3 เมืองลง ทำให้การส่งสินค้าจากท่าอากาศยานฮ่องกง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการส่งสินค้าที่คึกคักที่สุดในโลกไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ มีความสะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งยังคาดว่าจะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในแถบนี้ด้วย ซึ่งภาพรวมของโครงการนี้รัฐบาลจีนตั้งความหวังว่าจะพัฒนาให้บริเวณ Greater Bay Area ซึ่งประกอบไปด้วยฮ่องกง มาเก๊า รวมทั้งอีก 9 เมืองในมณฑลกวางตุ้ง ที่มีประชากรรวมกันราว 68 ล้านคนนั้น กลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยี เหมือนกับแถบซิลิคอนวัลเลย์ ศูนย์กลางอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา ที่ตั้งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเอง สะพานแห่งนี้คือความสำเร็จในการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งใช้เวลาในการวางแผน 6 ปี และก่อสร้างนาน 8 ปีกว่า ในส่วนของอุโมงค์นั้นมีความยาว 6.7 กิโลเมตร ซึ่งจะช่วยให้เรือขนส่งสินค้าแล่นผ่านไปได้ นอกจากนี้หลายฝ่ายมองว่าการสร้างสะพานแห่งนี้อาจเป็นอีกหนึ่งความพยายามของรัฐบาลจีน ในการค่อยๆลดความเป็นอิสระในการปกครองตนเองของฮ่องกงลง โดยก่อนที่จะมีสะพานแห่งนี้ทั้งฮ่องกงและมาเก๊าซึ่งเป็นเขตบริหารพิเศษของจีน ไม่มีพรมแดนทางบกเชื่อมต่อกับจีนแผ่นดินใหญ่ และใช้หลักการปกครองที่เรียกว่า 1 ประเทศ 2 ระบบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ